ด่วนรู้หรือยังตอนนี้ไปเที่ยวที่ประเทศจีนได้แล้วนะ เมื่อคืนนี้สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยได้ประกาศว่าตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เนี่ยเราสามารถยื่นขอวีซ่าไปจีนได้แล้ว และหนึ่งในวีซ่านั้นนะก็คือวีซ่าท่องเที่ยวนั่นเอง ส่วนจะมีวีซ่าอะไรบ้างเนี่ยเหล่าช่อมสรุปมาให้ทุกคนแล้วค่ะ 1. วีซ่าท่องเที่ยว 2. วีซ่าธุรกิจ 3. วีซ่าดูงาน 4. วีซ่าทำงาน 5. วีซ่าติดตามบุคคลในครอบครัว หรือว่าการเยี่ยมญาติที่อาศัยอยู่ในประเทศจีนแบบถาวรเลยนะ 6. วีซ่าพบปะเยี่ยมญาติที่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งทำงานหรือว่าศึกษาอยู่ในประเทศจีน 7. วีซ่านักเรียนที่เรียนระยะสั้นก็คือเรียนน้อยกว่า 180 วันนะ แล้วก็นักเรียนที่เรียนระยะยาวเรียนมากกว่า 180 วัน 8. วีซ่าผู้สื่อข่าว 9. วีซ่าลูกเรือ 10. วีซ่าเข้ามาพำนักตั้งถิ่นฐานเพื่อเข้ามาอยู่อาศัยแบบถาวรในประเทศจีนเลย